ได้ปะ ถ่ายเบิ่งจักหน่อยก่อน หาตัวกำลังงามพี่น้อง นั่นว่าไปย่างปลาถาเนี่ยสันหิวเข่าแล้วสันว่า เห็นปะ เดี๋ยวผมจะ ก่อไฟแป๊บหนึ่งก่อนพี่น้อง โอเคครับผมมันจวดๆครับรอบแรกครับผม ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้านะครับ สู่ คลองจินดาสักรอบหนึ่งนะครับใกล้ๆบิ๊กซีทางถนนใหญ่เลยนะครับ แผนการเดินทางออกไปเล่นน้ำตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็มา7 โมงกว่าๆ7:30นะครับ 7 โมงกว่าๆครับแผนการเดินทางไปกับหนุ่มนัดของเราเหมือนเดิมนะครับ สายหาอยู่หากินนะครับกว่าจะพลิกตัวมาได้นะครับ แต่ละวันนี่นะครับ ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ นานๆทีจะได้ออกหาลุยล่า ปลากันนะครับนี่การเดินทางของเรานะครับไปกับพี่ชัยพาเพลินวันนี้นะครับผม โอเคครับผมแล้วก็เจอกันนะครับ ตอนนี้กำลังออกถนนใหญ่วิ่งรถก่อนนะครับรถเยอะนะครับตอนเช้าๆครับผม ช่วงกำลังทำงานกันเห็นไหมฮะ กำลังทำงานกัน รถกำลังเยอะตอนเช้าๆกันครับผม แล้วเจอกันที่คลองจินดาครับใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับ ไปคลองจินดานะครับ ของท่าข้ามเหมือนเดิมนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้รถ ถนนมันเล็กนะครับถนนเล็ก อีกคันก็ตอนเช้าๆบ้างนะครับ ที่เขาไปทำงานทำการกันนะครับอันนี้ ตัวกันนะครับโรงเรียนคลองทางหลวง เป็นโรงเรียนน้อยๆนะครับโรงเรียน 2 โมงเช้าพอดีนะครับตอนนี้เวลา2 โมงพอดีมาถึงนะครับ มาทางเส้น วัดสว่างอารมณ์นะครับ คลอง ข้างๆเป็นคลองน้ำนะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับอีกประมาณอึดใจหนึ่งนะครับสวัสดีครับก็ถึงจุดหมายปลายทางนะครับ นี่บรรยากาศตอนเช้า2 โมงถึงพอดี2 โมงนะครับ บรรยากาศริมคลอง น้ำนะครับ โอ้โหนกบินว่อนเลยตอนเช้าๆโอ้บรรยากาศดีครับผมนะครับ ก็เช้านี้ก็มีแผนการเดินทางกับหนุ่มนัดสองท่านนะครับพี่ชายเพลินกับหนุ่มนัดนะครับ หาปลานะครับ ของท่าข้ามอีกแล้วสักรอบหนึ่งนะครับปีกายก็มานี่ครับปีกายนี้นะครับที่ผ่านมานะครับไม่ได้กลับบ้านช่วงโควิด แต่ช่วงนี้ก็โควิดอีกเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ก็ไม่ได้กลับอีกก็ อ่ะเป็นการหาอยู่หากินของเราเหมือนเดิมนะครับ นี่เห็นไหมตรงที่เขายิงปลาขึ้น ทำที่เขายิงปลากันเห็นไหมเห็นไหมฮะ ตอนเช้าๆครับผม เห็นไหม บรรยากาศตอนเช้าๆ เสียงต๊อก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 เสียง ขวดน้ำนะครับเสียงขวดน้ำ ครับ ไปจุดต้นไทรเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เจอกันครับผม จวดบานๆครับพี่น้องตอนเช้าหน้า จุดหมายปลายทางเดิมของเราต้นไทรย้อยน้อยนะครับ ที่จอดของเรานี่จุดหมายเดิมเรานะครับ ก็จะมันจะจวดให้กำลังใจวิชัยประเปินกับหนุ่มนัดบ้างนะครับครับผม เป็นการเดินทางนะครับ การหาอยู่หากิน หนุ่มนัดเพิ่นสิเอา ไปเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนหาอยู่หากินไว้หรือหาหมอหามันนะครับเนาะ นี่เอาเพิ่นนะครับหมานเด้อสาธุครับ แผนการเดินทางหาปลานะครับที่คลองท่าข้ามนะครับ ลูกหลานมาอยู่ให้กิน นี่ก็ขวดตอกขวดต้องโอ้ อ่ะมันๆครับผมนะครับ ผมคุยกันแล้วนะครับกับหนุ่มนัด สองคนครับผมครับกับวิเชียรพระเพื่อนนะครับ หนุ่มนัดลงก่อน ออกลุยก่อนเช้าครับ แผนการเดินทาง วันนี้ที่คลองท่าข้ามเหมือนเดิมครับผมบรรยากาศตอนเช้าออกสวยแล้วก็ แดดออกแห้งแล้วล่ะนะครับแต่ว่าก็หนาวเย็นครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าเย็นหนาวหนาว หนุ่มนัดลงก่อนหมู่แล้วครับ แล้วก็ติดตามครับผมให้กำลังใจวิเชียรพระเพื่อนกับหนุ่มนัดนะครับออกล่าหาปลาออกลุยหาปลาอีกคลิปหนึ่ง ครับไปคอยติดตามกัน นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันครับผม หนุ่มนัดลุยแล้ว อากาศเย็นสันหนุ่มนัดว่า อากาศเย็นเย็น เพิ่นกำลังลงลุยกันนะครับเนาะแต่ไม่ใช่พาเพื่อนติดลงไปบัดจักหน่อยยังติลง บัดไปยามติลงน้ำอยู่นะครับหนาวแต่ละพี่น้อง ให้กำลังใจสองหนุ่มในเด้อครับเด้อผลหนุ่มนัดกำลังลงลุยแล้ว ที่คลองท่าข้ามนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยวิชัยพาเพื่อนเปลี่ยนชุดก่อนจักหน่อยกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน บรรยากาศ2 โมงเช้านะครับ2 โมงกว่าๆนะครับเมื่อกี้นี่ผ่านมา เคารพธงชาติแล้วนะครับจริงว่าสิออกมาตั้งแต่6 โมงพอแล้วนะหนุ่มนัดค่าเตรียมของอันนั้นอันนี้อยู่นะครับเพราะท่านแล้วก็เลยอ่ะ เดี๋ยวเพิ่นนะครับ ให้กำลังใจ บรรยากาศของท่าข้ามตอนเช้าๆนะครับ สะท้อนกับแสงแดดจังหน่อยพี่น้องเห็นหงบ่ ยาวไปถึงนู่นนะครับลงไปนู่นน่ะของกินดาข้างล่างนั่นนะครับ เห็นปะ ครับผม บรรยากาศแสงระยิบระยับวันนี้ออกหาเที่ยวหาปลางวดก่อนทริปก่อนออกหาเที่ยวทริปนี้ออกหาปลานะครับ กับหนุ่มนัดสองคนครับผม มาด้วยกันสองหนุ่มสองมุมวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเก็บ กิ่งไม้ไว้ทาเพิ่นก่อนท่าหนาว ขอไฟนี่แหละเพิ่งส่งลักษณะอาการ เดี๋ยวปลูกไว้แล้วนะครับปลูกไว้ต้นเสาครับผม ขอให้มันขอให้จวดนะครับมาวันนี้นะครับ ผมเมื่อกี้นี่ตุ้มนัดว่าติดใหม่นะครับไปปลดด่างนะครับ กำลัง ปักที่สองครับผม กำลังแก่นุ่มนัดตั้มนะพี่น้องไม่ใช่ว่าเพื่อนนะครับมาหาลุย หาลาบป่านะครับบรรยากาศที่คลองท่าข้าม เชื่อมต่อกับคลองจินดาเหมือนเดิมนะครับผมครับ เช้าๆครับทึ่งดึงทึ่งลากนะครับไล่ปลาออกจากขอบพร้อม ฮะนี่ครับพี่น้อง ปวดแขนนะครับว่านะครับ เมื่อกี้ติดใหม่ครับพี่น้อง กลับไปปลดคือเก่า ดังติดใหม่นะครับพี่น้อง กำลังแขนนุ่มนัดตั้มนะครับการหาอยู่หากินกับมันใช้ง่ายครับพี่น้อง นี่ หาจะได้ปลาแต่ละตัวมาหาติด นั่น อ่ะโอเคครับผม รุดแล้วรุดแล้วรุดแล้ว เห็นไหม ดังรุดแล้วดังรุดแล้ว นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสัก2 โมงกว่าๆนะครับเกือบ3 โมงแล้วมั้งนะครับ ยังได้ลงยามอยู่นะครับ ผมจะได้มาบ้านจอมที่จุดนี้แหละครับพี่น้อง คอยแป๊บหนึ่ง ที่คลองท่าข้าม นะครับพี่น้องงามบ่ สายน้ำงามงามไปแต่อาบพี่น้องผู้ใดอยากอาบน้ำมาอาบเด้อหนาวๆนี่ มันนัดลงอาบก่อนหมู่แล้วนะครับมาได้สร้างไก่เด้อ ขึ้นเพิ่นไป งานเลี้ยงเขาสร้างไก่เพื่อนนี่ มาเด็กเติบอยู่ได้ยินเสียงประตูคว้ากรถ โอ้อาจารย์มาแล้วบ่สร้างไก่ อ่ะพี่น้องให้กำลังเกียรตินุ่มนัดเอาเขาจะได้มัดจอมแล้วบัดนี้ เข้าต้นเสาจะได้มัดจอมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปลงอาบน้ำน้ำนุ่มนายจักหน่อยลงไปยามป่านี่แหละ บรรยากาศฟังเสียงนกเสียง กาพี่น้อง นกกาเวาร้อง กาเบ้ากาเบ้า นั่นกำลังมัดจอมนะครับเนาะ มัดจอมกัน ครับผมวิธีมัดจอมด่างจอมด่างล้อมนะครับพัดไปเรื่อยๆจนสุดปุ่นแหละพี่น้องครับมักไว้ ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็คอยลงไป กระตุกเบิ้งนะครับจะมีดินดุกดุกดิกดิกแล้วก็แสงว่า หมานเล็กน้อยอยู่นะพี่น้อง บ่กระตุกกับ ของสิบ่หมานนะครับเนาะก็ให้กำลังใจหนุ่มนัดวิชัยพาเพลินนะครับวันนี้มาสองหนุ่มคือเก่าครับพี่น้อง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับช่วงนี้จับโต๊ะยากพี่น้องเอ้ย บ่ใครว่างนะเพิ่นว่า อีก30 31นี่ก็สิ ว่า ญาติพี่น้องนะครับ ร่วมพ้นอะไรเพิ่นว่านะครับ นะจังว่ากันนะครับลองได้บันมันก็ว่ากันไปนะครับแต่นั่นที่เดี๋ยวพอญาติพี่น้อง มาว่ากันนะครับ แต่ผมกับ สร้างไก่กับติด อมลอมอยู่เฮือนนี่แหละซะก่อนนะครับ อ่ะจังว่ากันนะครับมือก็เราเข้าดาวกันนะครับเขาเทตั้งวงกันบอหรือยังไงนะครับเขาล็อกนอกล็อกดาวกันบอหรือให้นั่งกินกันบอก็ว่ากันอีกทีนึง นะครับตอนนี้ก็มาอันแผนการหาปลาก่อนนะครับลุงนัทกำลังมัดจอม ยางล้อมอยู่นะครับ มัดไปเรื่อยๆนะครับ มัดไปพุ่นละนะครับ ฟังเสียงนกกาเว้าไปนั่พี่น้อง กาเว้ากาเว้าห้องอยู่เนี่ย ธรรมชาติริมน้ำมันม่วนนะพี่น้อง ธรรมชาติริมน้ำ คันมีน้ำมีต้นไม้มีป่ากล้วย หรือว่า ธรรมชาติต่างๆนี่มีเสียงนกเสียงกา มันคือกันกับ อยู่บ้านเฮาตัวนะครับ คิดฮอดบ้านยาวๆเลยตัวกับพอดีใกล้เทศกาลปีใหม่พอดีเลยครับ เห็นบ่เสียงนกฮ้อง กาเว้ากาเว้า นกกาเว้าฮ้องว่า ไปพระเอกเขาซะก่อนลงน้ำ หนาวๆก็ลงนะครับเนาะ เสียงนกกาเหว่าร้องระงมไปทั่วนะครับ บรรยากาศนมหนัดเนาะ ระยิบระยับตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศ มันลง มัดจอมนะครับเห็นบ่ สวยงามจริงนะครับผมธรรมชาติการหาอยู่หากิน ชีวิต หนุ่มในเมือง หนุ่มนัดนะครับหนุ่มล้อมนะครับวันนี้มาลงดังมาลงป่ากันครับพี่น้อง เห็นบ่แสงระยิบระยับงามงาม ภาพที่สวยงามที่สุด คล้ายๆกับป่าเฮาบ่อน บ่ บ่จะถ่ายเป็นงามๆให้พี่น้องเบิ่งกัน เห็นบ่นี่ โอ้ยธรรมชาตินี่สวยดีครับ แสงระยิบระยับนะครับ ลมพัด กระแสน้ำนะครับ บ่งามดีพี่น้อง งาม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 ภาพนี้สวยนะครับ โอ้กับพี่ชายพาเพลินนะครับ มาหาปลาครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมไป ปลาก่อน ครับผม กระตึบกระตับจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ขากระเด้อไปลงน้ำเย็นๆพี่น้องเอ้ย ไหลคักไหล ดึกเรื่องด่างเรื่องด่างจักหน่อยพี่น้อง ไปตามนมนัดไป ผมกับพี่ชายพระเพื่อนกันร้อยกระติกนี่แหละอ่องหลองอ่องหลองน้ำกันอยู่นี่แหละนะครับ เล่นน้ำเย็นๆที่คลองท่าข้ามนะครับ เป็นน้ำหนักนะครับ ไปที่ตึกๆบ่ ครับไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เล่นน้ำเย็นๆ ธรรมชาติสวยงามครับพี่น้อง ธรรมชาติริมน้ำเย็นๆเห็นน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่อง น้ำกับน้ำหนักกันอาบน้ำเย็นๆกัน มันมาเนี่ยนะครับเด้อ หลานมันหมาน เห็นบ่พี่น้องมาแล้วพี่น้อง สวยสวยสวย ปลากำลังพ่อกินพี่น้องกำลังงามนะครับ กที่ออกไปทางหนาเพิ่นมือยามันเครื่องของเป็นเอาปลานะครับ เดี๋ยวผม ไปข้างหลังจะเข้าก่อน พี่น้องเอาไปพี่ก่อน ลอยด้วยกระติกน้ำอ่องลองอ่องลองคือเก่านี่มาดึงอันนี้ไปแล้ว แนวใส่ห้อง โอ้งามงามงามตัวนี้ นาน มาแล้วพี่น้อง จวดจวด นุ่มนัดว่าให้ไปทั้งพี่ว่าท่าน โอ้เป็นขายญี่ปุ่นซะเนาะ ไปได้ลงน้ำหลายเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะสู้ๆครับ กำลังใจนุ่มนัดกับพี่ชายเพื่อนน้ำนะครับลงน้ำอ่องลองอ่องลองหมานไปแล้วหนึ่งตัว สีไทยพี่น้องเบิ่งเห็นจะ การเฮ็ดดังล้อมการเฮ็ดอันนี้เป็นยังไงนะครับ ค่อยๆไป บรรยากาศแสงตอนเช้าๆคุณพี่น้องมองไปไกลทางบนกะ เขาเจ้าเฮ็ดสุ่มยิงป่าเขาเจ้า นะครับ นี่ตัวที่สองงามพี่น้อง บ่เห็นนะครับนี่งามเลยบ่ จวดเลย ที่สอง ปลาพอดีปลา7ปลา8ปลา6ปลา7เนี่ยประมาณนี้พี่น้องหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่อ่ะ กำลังใจหนุ่มนัดวิชัยพาเพลินนะครับ เดี๋ยวถอยออกข้างเป็นก่อนมันติดเกาะเขา ถ่ายแบบจะจ่อพี่น้องได้เบิ่งเลยนะครับ เขาจะไปหาจังไหนเนาะหาปลานะจังซี่นะพี่น้อง ใช่ว่าเพื่อนกับสีเบิ่งน้ำนะครับ ผ่านไปแล้ว2ตัวนะครับ พอได้กิน ไปทางพี่ก่อน นะครับผมบรรยากาศ ยามเช้า 3 โมง บ่เบิ่งก่อนพี่น้อง ตึกตึกบ่นุ่มนัด เห็นน้ำองลงองลง อากาศเย็นๆครับพี่น้อง แต่ทีมงานการหาปลากับบ่ทันครบกันมาเลยพี่น้องตั้งแต่เบาเบิดเอ้ย เบาซีดเอ้ยเบาแดงเอ้ยนะครับ ก็ช่วงนี้กับเพื่อนในปิดงานกันบางครั้งกับเฮ็ดงานกับมี นะครับ ปิดงานกับนานตัวที่3นะครับแต่ว่าผมเพจไปอยู่ทางก้นเขาดีกว่า คนไปทางนี้แหละนะครับ บ่เห็นปลานะนี่แหละตัวนึงนะครับ ไปทางก้นเขาพี่ละ ไปเครื่องเขานะครับเห็นปะกำลังงามเลยพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเลยไป ฟังนี่ดีกว่า3ตัวนะครับมันมาแล้วครับพี่น้อง3ตัวแล้ว ก็กระตึกกระตักหน่อยนะครับพี่น้องเพราะลอยน้ำ ต้องอยู่กลางน้ำขี่กระติกน้ำเขานี่แหละ ที่คลองท่าข้ามนะครับ <coughs> เชื่อมต่อที่คลองจินดาเขาแหละพี่น้องลงไปทางใต้กับคลองจินดา ครับ ช่วงนี้บรรยากาศ ใกล้ปีใหม่นะครับกะไปใส่กับใส่แมสใส่หยังกันน้ำจังน้อยครับพี่น้อง ป้องกันตัวเองโควิดมาอีกแล้วตัวใหม่นะครับ ก็เป็นห่วงสุขภาพทุกคนครับพี่น้องใช่ครับเพื่อนกับหนุ่มนัดนะครับ ให้รักษาสุขภาพ เมื่อบ้านก็เยาผู้ใดสิกลับบ้านกลับซองก็เยา โควิดต้องมาฝากหมู่ฝากพวกเด้อ พี่ประกล้าเมื่อดอกยันโควิด นะครับ มันไปแล้วครับผม3ตัวแล้วนะครับ ที่หาปลาครับผมโดยการ หมักด่างล้อมนะครับ ตะไคร่ล้อมเขาเอิ่นนะครับซื้อเพื่อนพร้อมหมดแล้วนะครับ หมานบ่ตัวที่4ที่หามาบ่ เป็นกระตึกกระตึกบ่ นะครับ มัน3ตัว การเก็บการกู้นะครับเนาะก็ดึงขึ้นดึงขึ้นเท้าขึ้นเท้าขึ้นนี่สิครับพี่น้อง เดี๋ยวกับมันนะครับ เดี๋ยวถอยออกกันเครื่องดังไปแล้ว รู้สึกว่า กระตึกใส่ดังเขาแล้ว ใหม่ครับผมเศษไม้เศษหยังธรรมดานะครับมันลอยมาน้ำก็ถือว่าบ่หลายนะครับแต่ก่อนเนี่ยโอ้ เศษไม้เนี่ยคักบ่คอยเด้ มีตึกมีติกบ่ ผมให้กำลังใจนะครับสองหนุ่มสองมุมนะครับเนาะหาอยู่หากินแผนการหากิน นะครับที่คลองท่าข้ามนะครับ ถึงหมันมาแล้ว3 ตัวแล้วนะครับ ก็ได้กินพี่น้องเลย นี่ตัวนี้งามเลย ตัวที่4ครับพี่น้อง นี่ปลากำลังงาม มันกำลังออกนะครับตัวที่4นะครับปลางามงามตัวนี้ วิธีเอาปลาออกจากตะไคร่จากหลังจกปากซะกันพี่น้องป้องกัน นะครับ ป้องกันนะครับเนาะ ถ่ายไปก่อนถ่าย ครับผม มีตึกมีติกบ่ เป็นว่าเป็นเบาๆว่าสันเป็นว่านะครับ อ่ะโอเคครับผมให้กำลังใจ เดี๋ยวว่ามันอันนี้หนากับมันคือกันนะครับ ที่เข้านะครับ ช่วงนี้มันหนาวอยู่ป่านบ่แลนออกจากหม่อง ปลาไม่วิ่งออกจากที่ เลยไปยงเอ้ยปีใหม่ได้นี่ขวบปีได้ที่เฮา วินยงนะครับเนาะเพิ่นกลับไปอยู่บ้านไปเป็นสร้าง เห็นหาปลาเพิ่นคอมเมนต์มาโหลด คือหอดคือเก่าสายหาอยู่หากินน้ำกัน ส่วนมากเพิ่นสิเป็นพ่อครัวดอกทางนั้นเรื่องนานมาแล้วตัวหนึ่งโอ้แก้มแดงเลยตัวนี้ ครับ ตัวที่5ครับผมนะครับ จัดอีกแล้ว นี่ มันหมานครับพี่น้องมันหมาน ผมก็อยู่กลางน้ำ นุ่มนัดนี่แหละ ย่านอย่างเดียวย่านได้เป็นนั่นขาญี่ปุ่น เพราะว่าบ่ได้ลงน้ำโดนแล้ว โดนเติบแล้วตัวที่5ครับผมมันหมานครับ ไปพี่น้อง ใกล้ที่สุดแล้ว ถามนุ่มนัดว่าเป็นตึกกระตึกกระตึกกระตึกไงบ่ นะครับ ตึกกระตักกระตึกกระตัก โอเคครับ สุดแล้วพี่น้อง โอเคครับ รอบแรกนะครับได้5 ตัวนะครับ จวดๆมันๆโอเคครับ เอาไปเบิ่งปากสองหรือสั่งนุ่มนัดสิลงไว้ก่อนบ่ นุ่มนัดสิลงก่อนมาสั่นลงทิมไว้ก่อนมาสั่นพุ่นละเหนือทางต้นไส้พุ่นละพี่น้อง โอเคครับผมคอยติดตามครับก็พี่เชื่อว่าเพื่อนนุ่มนัดหอยมันจวดๆอีกสักทีมหนึ่งเดี๋ยวจังสิมายามตัวทั้งไต่ให้นุ่มนัดว่าลงไว้ก่อนมาสั่นเพิ่นว่า โอเคครับ หนุ่มนัดเอาโชว์ได้จักตัวกับบังหัน5 ตัววะ5 ตัวสั่นนะครับแต่ว่าได้เวลา กินข้าวกินน้ำแล้วท่านเดี๋ยวผมจะไปลงทางผุนถาเดี๋ยวผมไปก่อไฟ ถาหนุ่มนัดครับพี่น้อง ไปถ่ายเบิ่งจักหน่อยก่อน5 ตัวกำลังงามพี่น้อง นัดว่าไปย่างปลาถาเนี่ยท่านหิวข้าวแล้วเห็นไหม เห็นปะ อ่ะเดี๋ยวผมจะ ก่อไฟแป๊บหนึ่งก่อนพี่น้อง โอเคครับผมมันจะจวดครับรอบแรกครับผม